ใหญ่นะครับ ขนาดดีนะครับเนี่ยนอนได้กว้างเลย ขนาดเจ็ดฟุตยี่ห้อเน็ต ยี่ห้อเนส เนตโต้ผลิตในไทย ขนาดเจ็ดฟุต สองร้อยสิบคูณสองร้อยเซนติเมตร ประดับ อ๋อโครงเหล็กดีนะครับ ครับ ของไทยนะครับผมว่า คุณภาพดีครับใหญ่แน่นอน เหล็กนี่ก็ดีครับภาพมุ้ง ดี ตรงซิปเนี่ยครับ ดูมาตรฐานดีครับ อ๋อผมเคยซื้อ อขนาดรู้สึกจะหกฟุต หรือห้าฟุตไม่แน่ใจเป็นของ ของนำเข้านะฮะที่เป็นมีซอง ซองซองผ้าใส่ด้วยฮะอันนั้นคือซิปจะแตกแล้วก็ ผ้านี่ก็จะแตก เดี๋ยวลองเอาแผ่นปู สำหรับรองคานขนาดหกฟุตเข้าไปปูนะครับว่ามันจะใส่ได้ไหม ครับ จากที่ ลองกลางแล้วนะครับ แล้วก็ลองปูด้วยแผ่นรองคานหกฟุตนะครับ ผมไม่มีตลับเมตรมาด้วยนะครับ ปรากฏว่า ใหญ่นะครับ ขนาดเจ็ดฟุตนะครับ เหลือๆนะครับ ผมว่า ของไทยนะครับ ผมว่า ดีนะครับอันนี้นอนได้กว้างเลย ยี่ห้อ เนตโตใช่ไหมฮะ อาจจะใช่ ที่เขียนนะครับ Product of Thailand นะผมว่าโอเคเลย ซิปก็ดีนะครับ ขนาดก็กว้างสูงนะโดยปกติเจ็ดฟุตสองร้อยสิบคูณสองร้อยเนี่ย ก็คือส่วนปกติเนี่ยด้านยาวสุด จะอยู่ อ่า เขาเรียกอะไรอะ ด้านฝั่งที่ไม่ใช่ซิปนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยสิบเนี่ยครับจะเป็นแนวแนวกว้างแบบนี้ เวลาเข้าก็คือเข้าด้านข้างนะครับ เข้าด้านข้าง ด้านยาวสุดนะจะต้องนอนไป แบบนี้ฮะ โอเค อันนี้ไว้นอนเล่นข้างล่างนะครับ ร้อน กันยุงนะครับ โอเค พอเป็นแนวทางครับ